รถจีนยอดพุ่งส่อถึงขาลงของตลาดยานยนต์ญี่ปุ่นในประเทศไทยออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขยอดขายของกลุ่มรถยนต์ Compact เอส ยู วี โดยตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมานั้น ในกลุ่มรถยนต์ดังกล่าวมียอดขายรวมมากกว่า สี่พันหกร้อย คัน ซึ่งผู้นำตลาดนั้นยังคงเป็นรถยนต์จากฝั่งของประเทศจีน ในเดือนเมษายนผู้นำยอดขายยังคงเป็น Haval H หก Hybrid โดยมียอดขายในเดือนเมษายนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา หนึ่งร้อยสาม คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา Haval H หก Hybrid ยังคงรักษาแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งได้ต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกัน โดยมียอดขายรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คัน อันดับที่สอง Honda ซี อาร์ วี มียอดขายในเดือนเมษายน สองร้อยยี่สิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เก้าสิบสี่ คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Honda ซี อาร์ วี นั้นเป็นเดือนแรกที่สามารถแซง เอ็ม จี เอช เอส ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองได้ หลังจาก สอง เดือนที่ผ่านมานั้น ยอดขายลดต่ำลงน้อยกว่า สองร้อย คันต่อเดือน ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า หลังการเปิดตัวเจนถัดไปที่กำลังจะมีขึ้นนั้น จะสามารถดับกระแสความร้อนแรงของทั้ง Haval H หก Hybrid และ เอ็ม จี เอช เอส ได้หรือไม่ อันดับที่สาม เอ็ม จี เอช เอส มียอดขายทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก คัน ลดลงจากเดือนก่อน สี่สิบหก คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยยอดขายที่ลดลงทำให้ เอ็ม จี เอช เอส หล่นมาอยู่อันดับที่สามเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามยอดขายรวมตลอดทั้ง สี่ เดือนที่ผ่านมานั้นยังคงอยู่อันดับที่สอง โดยมียอดขายรวมมากกว่า Honda ซี อาร์ วี อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คัน อันดับที่สี่ Subaru Forester มียอดขายทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คัน ลดลงจากเดือนก่อน หนึ่งร้อยหนึ่ง คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ มียอดขายทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คัน ลดลงจากเดือนก่อน สามสิบหก คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และยอดขายของรุ่นอื่นๆมีดังนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับสำหรับ Haval H หก Hybrid โดยยอดขายรวมทั้ง สี่ เดือนที่ผ่านมานั้นมีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง คัน ทิ้งห่างอันดับสองอย่าง เอ็ม จี เอช เอส อยู่ ห้าร้อยห้าสิบสอง คัน และทิ้งห่างอันดับสามอย่าง Honda ซี อาร์ วี มากถึง เจ็ดร้อย คัน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าหลังเปิดตัว Honda ซี อาร์ วี ใหม่แล้ว จะสามารถดับความร้อนแรงของรถยนต์จากจีนได้หรือไม่เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี รุ่นไหนน่าสนใจมากกว่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ